เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่หนึ่งมาแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ยมาสักทีเงินดิจิตอลได้สักทีเว้ย
แต่ เราจะให้สิทธิ์เฉพาะคนที่ถือบัตรคนจนและคนพิการก่อน
เออ แล้วผมอะครับ
แล้วคุณจนไหม
ก็ ไม่ได้ถึงกับจนนะครับแต่ก็ไม่ได้รวยครับ แต่ว่าผมเสียภาษีปีละหลายหมื่นบางปีก็เป็นแสนเลยนะครับ
นั่นไง แสดงว่าคุณยังมีกำลังอยู่คุณยังมีรายได้สูงสามารถเสียภาษีได้งั้น คุณรอไปก่อนให้รัฐบาลช่วยเหลือคนยากจนและคนพิการก่อนโอเคนะครับ
โอเคครับ รอก็รอครับครับ
เงินดิจิตอลเฟสสองมาแล้วครับพี่น้อง
เย้เฟสสองมาแล้วได้แน่กู
แต่ เราจะช่วยผู้สูงอายุก่อนเท่านั้นคนที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปเราจะมอบเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทให้ครับ
แล้วแล้วผมล่ะครับ
แล้วคุณอายุเท่าไหร่
ผมอายุสี่สิบกว่าครับ
คุณอ่ะมันยังแก่ไม่พอรอไปก่อนโอเคไหมครับ
โอเคครับ รอก็รอครับ
เงินดิจิตอลเฟสสามมาแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ยเฟสสามมาแล้วคราวนี้ได้ชัวร์
แต่ เราจะให้สิทธิ์เฉพาะวัยรุ่นอายุสิบหกปีถึงยี่สิบปีเท่านั้น
แล้วแล้วผมล่ะครับ
แล้วคุณอายุเท่าไหร่
อายุสี่สิบกว่าครับ
คุณน่ะ มันแก่เกินไป รอไปก่อน โอเคไหมครับ
เอ้า อะไรอยู่วะ ตอนเฟสหนึ่งบอกกูไม่จน พอเฟสสองบอกกูไม่แก่ แล้วเฟสสามบอกกูแก่เกินไป แล้ว กูผู้เสียภาษีทุกๆปี กูอยู่ตรงไหนของสังคมนี้วะเนี่ย
โครงการคุณสู้เราช่วยมาแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ยโครงการนี้มีลุ้นวะคุณสู้เราช่วยกูสู้อยู่แล้วยังไงเขาต้องช่วยกู
แต่
โครงการนี้น่าจะได้
เงื่อนไขของเราก็คือคุณจะต้องค้างชำระหนี้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปแต่ไม่เกินหนึ่งปีก่อนสามสิบเอ็ดตุลาคมปีหกเจ็ดแถมเราจะช่วยเอาเงินที่ผ่อนมาไปตัดเงินต้นทั้งหมดแล้วก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยสามปี
เออ แล้วผมอะครับ
แล้วคุณเคยค้างชำระหนี้ไหม
ผมไม่เคยค้างชำระหนี้ค้างงวดสักงวดเลยครับคือผมไม่อยากโดนปรับไม่อยากติดเครดิตบูโรครับ ถึงจะเดือดร้อนแค่ไหนยากลำบากแค่ไหนก็ไปหาเงินมาจ่ายหนี้ให้มันตรงอะครับคือผมจ่ายตรงมาทุกงวดสิบกว่าปีแล้วครับ
ถ้าคุณไม่เคยค้างชำระหนี้เลยเนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่ดี ให้รอไปก่อนเราขอช่วยคนที่ค้างชำระหนี้ก่อน คุณเป็นลูกหนี้ที่ดีอยู่แล้วคุณช่วยเหลือตัวเองไปก่อนโอเคไหมครับ ทนรอต่อไปอีกนิดเดียว
ฮะ ทนรออีกแล้วเหรอ ให้ทนต่อไปอีกแล้วเหรอ โอเค ทนก็ทน แต่จะไม่ทนรอให้รัฐบาลมาช่วยนะ แต่จะทนรอให้รัฐบาลชุดนี้ออกไปสักที เบื่อเหลือเกิน แก้อะไรก็ไม่ตรงจุดสักอย่าง ยุคลุงตู่เนี่ยว่าหนักแล้วนะ มาเจอยุคลูกลุงแมวเนี่ย หนักกว่า โครงการไหนมาแม่งก็ไม่มีกูอยู่ในนั้น ช่วยตัวเองแล้วกันดีที่สุด ช่วยทุกวันอยู่แล้ว